สวัสดีครับ หลังจากชุลมุนวุ่นวายนะยังชุลมุนอยู่นะฮะในเวลานี้นะครับ เขื่อนครับดูเอาแล้วกันนะฮะ เขื่อนจริงๆครับ ลงมากระจุดกระจุยกระจายจริงๆนะครับ มัดขาดชิบหายไปป่วงเลยนะ นี่คุณนกนะฮะอ๋อ ดูครับเขื่อนจริงครับเขื่อนจริง ต้องเดี๋ยว 1 2นะ1 2โอเค 1 2เราแหละจะมองใครแล้วมา นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับเอาแขกจิ๊กยังอ่ะจะได้ถ่ายเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู นี่ฮะหลังจากกินข้าวอิ่ม มันเป็นยังไงครับนะครับ ถึงก็ดีนะ เดี๋ยวผมหันหลังให้ก่อนนี่เดี๋ยวดูนะหนุ่มครับนะหนุ่ม เป็นไงครับนะหนุ่มครับ เหงื่อแตก <laughs> เนี่ยเดี๋ยวดูครับนี่สั้นเป็นไงครับเห็นไหมโอ้โหเป็นไงนี่กัดฟันกัดฟันเลยครับดูเดี๋ยวดูฟันหน่อย <laughs> ขอกระทง โอ้นะ นี่ครับ นี่ก็มีนะนี่ก็จะกินอยู่
วัดด้วยแล้วไม่วัดด้วย รอกล้องด้วย
ชอบจริงอ่ะนี่ก็ขึ้นอีกแล้วนะดูครับไซส์ครับ โอ้โหนะไตนูจัดให้ครับจัดหนักนะฮะ จากพวกเรานะครับจากปราจีนบุรี800กว่าโลนะครับรวมถึงพี่อ้วนที่มาจากจันทบุรีอีกนะฮะไกลมากนี่ดูนะครับ ดูโปรแขกโปรแขก ไม่แดกครับโปรแขกครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยนะครับนะฮะนี่ขึ้นมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ขาลงนะฝั่งนู้น นี่ครับไตนูครับอ้าวเห็นไหมฝั่งนู้นโอ้โหเดี๋ยวดังเสียงแก๊กๆนี่นะทุกตัวครับ เอ็กไม่กินเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยน นี่ครับ
เหยื่อกี่กรัมอ่ะ
100
เอา100ได้แล้ว
ต้องลนไฟเอ้ยต้องลนไฟ เดี๋ยวเดินไปดูทางนี้นะฮะ นี่ครับ นี่พี่วันจันทบุรีครับ เห็นไกลๆเนี้ยโอ้โหเขื่อนนี่ฮะ ดูไซส์ครับดูไซส์ มีสามขึ้นครับทุกตัวเลยนะ
เสียจังหวะเลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวคุณนก
เสียจังหวะเลย
โอ้โหครับเดี๋ยวไปดูปะอ้วนใกล้ๆหน่อย นี่ครับสุดๆทริปแบบนี้หาได้นะฮะกับไตนูนะที่ เรือพานสิบทิศนะครับ ลงเรือที่ขนอมนะครับ จัดหนักให้นะฮะไม่ต้องกลัวนะครับทุกทริปนะฮะ นี่ครับ ขออนุญาตเดิน โอ้โหครับข้างบนนี่ลงไม้นี่ครับน้าหนุ่มครับน้าหนุ่ม โอ้โหขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวดูตัว โอ้โห นี่ครับ พี่หนุ่มภาพนิ่ง หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสอง โอเค นี่ครับ โห สุดจริง คำว่าไม่กล้าลงเบ็ดกลัวปลากินมีจริงนะครับ ดูนะฮะ พี่เทนนะ อยู่บนครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งครับดูครับ อันนี้เราพักกันบ้างแล้วนะครับเราพักกันหลายคนแล้วนะเพราะว่า ปลากินทุกไม้จริง
ไม่กล้าลงกลัวปลา
กลัวปลามันกิน เดี๋ยวดูคนนี้จะกินไหม ไม่กิน
ขาลง
ขาลง นี่ครับ เฮ้ ฮะเอากินจริงๆครับโอ้โหไม่รู้เดี๋ยวกินซ้ำเดี๋ยวซ้ำ เอาทางนี้โอ้
น้องแต่
อ๋อนี่ฮะ
ยังกินเลยครับ
นี่ครับเดี๋ยวดูครับ ย่างเหยื่อแล้วนะนี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูฮะ ตกให้ดู ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะ เพื่อนๆนะฮะบางทีหัดยิกไม่เป็นนะครับหรือว่า ยังไม่ค่อยเก่ง จะให้ น้าหนุ่ม ให้ดูว่าเป็นไง ฟังดูนะถ้าได้ยินเสียงรอบกิ๊กกักกิ๊กกักเนี่ย กินฮะข้างหลัง นะหลุดครับน่ะ เดี๋ยวรอดูนะรอดู ผมเชื่อว่าใครได้ดูคลิปเนี่ยต้องคิดเหมือนผมว่า ไม่กินว่ะ <laughs> เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู อันนี้กำลังลงสายอยู่นะ
เอาใส่หน้ายาวไหม
ขนาดไหนก็ได้แต่ขอให้ยาวนิดนึงเผื่อขาด เปลืองนี่นะ เอาละครับฟึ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 บ สิ่งที่ทุกคนคิดไว้ครับใกล้สำเร็จแล้วนะครับ แดกไม่แดก <laughs> สิ่งทุกคนคิดไว้ โอ้ <laughs> ไม่กิน แน่ เขาคนเธอมาแล้ว กระไทยอะ โอ้โหเนี่ยดูแต่ละคนครับ อยากจะโชว์นะแต่ไม่แดกครับตอน ว้า กินแล้วกินแล้วโอ้โห แหม ผมว่าหลุด เอ้ย
โอ้ยวิ่งยาวๆเลยนะ
แต่ความนิ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง ดูครับ
ปลาตัวแค่นี้ต้องแดกได้
เดี๋ยวผมก็จะไปมันกับเขาบ้างแล้วครับผมเริ่มรำคาญพวกมันแล้วครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน น่าจะเป็นปลากระมง
พวกเราครับไม่มีหลุดครับ
ผมไม่รอแล้วผมไปตกแล้ว